สวัสดีครับช่วงนี้รับชมทันข่าว 10 นาฬิกากันสักครู่ครับหัวใจแห่งความจงรักภักดีวันเดียวกว่า 4,207 ชีวิตเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระพันปีหลวงทางด้านของกรุงเทพมหานครเองครับจัดเจ้าหน้าที่และทุกภาคส่วนดูแลประชาชนอย่างครบวงจร กรุงเทพมหานครรายงานการอำนวยการความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยกรุงเทพมหานครได้เปิดให้ประชาชนเข้าจุดพักคอยตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึงเวลา 21 น.ซึ่งเมื่อวานนี้ครับณเวลา 21 น.มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจำนวน 4,207 คนและเพื่อให้การเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติกรุงเทพมหานครจึงได้จัดเจ้าหน้าที่และจิตอาสาร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกอย่างรอบด้านทั้งการจราจรการแพทย์ฉุกเฉินการรักษาความสะอาดและความปลอดภัยรวมถึงจัดเจ้าหน้าที่และจิตอาสาสมัครประชาสัมพันธ์คอยแนะนำจุดบริการจุดพักคอยและเส้นทางเข้าออกอย่างเป็นระบบพร้อมทั้งบริการน้ำดื่มและห้องสุขาแก่พี่น้องประชาชนด้วยครับ ชุดแพทย์เคลื่อนที่จากกองพันทหารเสนารักษ์ที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 นำกำลังพลและยานพาหนะให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยหลังเกิดน้ำเอ่อล้นพื้นที่ทำให้เส้นทางสัญจรตั้งแต่ธนาคารกสิกรไทยสาขาสุโขทัยถึงโรงพยาบาลสุโขทัยถึงห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีถูกน้ำท่วมขังสูงโดยให้การช่วยเหลือและคอยอำนวยความสะดวกในการรับส่งผู้ป่วยญาติผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสุโขทัยและประชาชนทั่วไปที่ใช้เส้นทางดังกล่าว ซึ่งชุดแพทย์เคลื่อนที่ได้คอยดูแลอำนวยความสะดวกผู้ป่วยตลอดการลำเลียงให้ส่งถึงโรงพยาบาลสุโขทัยเพื่อให้เกิดความมั่นใจทั้งในด้านของความปลอดภัยแก่ผู้ป่วยและญาติถือเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในสภาวะที่เกิดอุทกภัยทั้งนี้ครับหน่วยทหารจะดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องไปจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
คุณผู้ชมครับรายการถัดไปรับชมพลังงานไทยใหญ่อุดมและเวลา 12 นาฬิการับชมเที่ยงวันทันข่าวทางททบ5กดเลข5สำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ